ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่ยี่สิบสองตุลาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก หกแปดสี่ เก้าหนึ่งแปด ครับเลขล่างก็ออกสี่เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ยเลขวิ่งเพิ่นหลุดเนาะครับเนาะแต่ว่าเลขติดนี่เข้า นะครับ นี่นะครับ วันพุธที่ยี่สิบสองตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูดห้ากับหก โบมาจักตัวพี่น้องหากับหกแต่ว่าเก้าศูนย์หนึ่ง เก้ากะมาหนึ่งกะมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่ะมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพอแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ
ถวายถวายตามสะพาน
ท่านได้อยาก
นี่แล้วนี่นี่นะ นั่นนี่นี่ โอ้ลูกเป็นเก่า อันนี้เวลาของมันต้องเยียงยา
ครับ บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง
น้องคุยแล้วมันเก็บก้อนคนอีกแล้ว
เก้ากับศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์ ครับชุดวินนะพี่น้อง ครับชุดวินสามสี่ห้านะครับ เก้าสาม เก้าสี่มาอีกแล้วพี่น้องเก้าสี่ เก้าห้านะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับ ครับเน้นศูนย์สามศูนย์ห้านะครับ หกศูนย์สาม ครับ ทั้งสองตัวเลยเด้อพี่น้องเพิ่นเน้นให้ตัวเดียว อันนี้เลขสองหางนะพ่อแต้มเอาลงเบิดรถ <laughs> เน้นเบิดรถ งามผู้โตไหม ครับกันเบิ้ลพี่น้อง ครับเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาพ่อช่างคมบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์ ครับเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าเนาะพี่น้องเนาะศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ครับเน้นศูนย์สาม ศูนย์ห้านะครับ เอาลักเก่ามากเก่าน้ำได้พี่น้องเด้อ ครับวันนี้พ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาก็ให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม